นะครับเดี๋ยวเรามานะครับเริ่มต้นนะครับวิธีการถอดรื้อหน้ากากเดิมรถนะครับนิสสันเทียน่า J32 นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องถอดนะครับวิทยุตัวล่างนะครับถอดตัวหน้ากากชิ้นบนนะครับออกมานะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ต้องถอดตัวชิ้น นี้ก่อนนะ ชิ้นนี้เนี่ยเราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ อาจจะไม่ต้องใช้เครื่องมืองัดนะครับ มันจะมีกิ๊บอยู่1 2 3 ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีชิ้นล่าง กับชิ้นนี้ อันนี้ต้องถอดน็อตนะครับ ชิ้นล่าง นะครับ แล้วก็ ชิ้น ตัวหน้าวิทยุนะครับ นี่จะเป็นหน้าแผงนะครับ จีต้องถอดชิ้นบนด้วยโอเคเป็นไร นะครับ ตัวชิ้นบนนะครับ ใช้เครื่องมือนะที่เป็นพลาสติก นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ดึงคลิป แล้วก็แม่นหน่อย แบนเล็กแบนเล็ก
ใหญ่
แบนเล็ก
ยาวได้ไหม
ได้ มันจะมีข้างบนจะมีกิ๊บอยู่ โอเค อย่างนี้ ยาก นะครับแล้วก็ถอดนะครับหน้ากากชิ้นบนออกมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ ถอดอุปกรณ์ได้นะ นี่ก็เป็นหน้ากากชิ้นแอร์นะครับ จากนั้นเราก็ถอดนะครับตัววิทยุ ตัวล่าง ก็จะมีน็อตด้านล่าง2ตัวนะครับแล้วก็ด้านบน2ตัว อย่างนี้นะครับ ขอจะป้าหน่อย
จับปลา จับปลาจับปลาหาจับปลาไป ผมว่าผมมีไปชุดแล้ว ในกล่อง
นี้ โอ้ตัวนี้เขา วายปลั๊กมาเรียบร้อยนะ ตรงหัวเกียร์นะครับเราจะใช้ผ้าคลุมเอาไว้แบบนี้นะครับเพื่อป้องกันรอยนะครับ จากนั้น นี่เราก็ถอดวิทยุเดิมรถนะครับออกไปแล้วนะครับจากนั้นเราก็มา ถอดจอนะครับจอบน แล้วก็ถอดจอบนออกมานะครับ อันนี้เราก็ถอดนะครับเรียบร้อยนะครับทั้งตัววิทยุเดิมรถนะครับแล้วก็แผงปรับแอร์ต่างๆแล้วก็จอบนนะครับอันนี้เราก็ถอดเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะเสียบต่อปลั๊กนะครับแล้วก็ประกอบจอเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขั้นตอนที่เราติดตั้งเรียบร้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ